ที่เก่าเวลาใหม่ครับอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับมาเนี่ยเจออีกละ เนี่ย ดอกเล็กๆเนี่ย หาต่อ เนี่ย อุ้ย มันออกทุกวันเลยนะเนี่ย มันออกทุกวันเลยเนี่ย อืม อืม เนี่ยอีกละ มันออกทุกวันเลยเนี่ย ขออันนี้ก่อน โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดินป่าหาเห็ดเนี่ยนั่นเนี่ยมันเหี่ยวมาแล้ว เมื่อวานนี่ไม่ได้มา เจอจริงๆด้วยเนี่ยเนี่ย มันดอกใหญ่ เนี่ยออกมา โอ้โห เหี่ยว นี่มันออกเยอะนะเนี่ย อืม อืม เห็ดหลังสวนครับเนี่ย เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้แต่มันกินได้นะ ไม่มีพิษ ไม่เอาละ เนี่ย เนี่ยมันออก ออกจริง ตามติดชีวิตคนเดินป่าครับ โอ้โห โอ้เหี่ยว มันเหี่ยว เราไม่ได้เอาเมื่อวาน โอ้ เดี๋ยวไปหาถุงก่อน เนี่ย โอ้โห